มาครับทุกคนครับมาดูปลิงทะเลสีเทากันนะครับเพื่อใครยังไม่เคยเห็นที่นะครับ ตัวนี้เกือบเกือบโลได้นะครับทุกคนใต้ท้องมันจะเป็นสีขาวขาวนะครับนั่นนะทุกคน ผิวมันก็เหมือนกระดาษทรายเลยนะครับ ด้านบนจะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับแล้วก็สีเหลืองนิดนึงนะครับทุกคน ถ้าเจอก็จับดูได้นะครับทุกคนครับไม่อันตรายนะครับลองจับดูกันได้นะครับ ตัวนี้เราปล่อยนะครับทุกคน ตัวใหญ่อยู่นะครับ นั่นนะลองจับกันดูได้นะครับทุกคนถ้าเจอนะครับฝากช่องกันด้วยนะครับทุกคนช่อง Dek le นะครับจัดไปครับทุกคนครับ เราเจอม้าน้ำนะครับทุกคนครับ ตัวนี้ตัวสีดำนะครับยังเป็นเป็นชูนะครับ หางมันเกาะแข็งมากนะครับ แป๊บเดียวก็ตายนะครับมันนะครับมันขี้ใจน้อยนะครับต้องแคบพาลงน้ำนะครับต้องแคบช่วยเหลือมันนะครับทุกคน นั่นนะทุกคนยังเป็นเป็นชู้นะครับเห็นดูมันนะครับสงสารมันนะครับ อันนี้ตัวที่สองนะครับทุกคนครับม้าน้ำนะครับ หางมันเกาะแข็งมากนะครับทุกคนครับนั่นนะ ถ้าไม่ช่วยมันก็ไม่รอดนะครับทุกคนครับ พาปล่อยลงน้ำก่อนนะครับแล้วก็ฝากช่อง Dek le กันด้วยนะครับทุกคนครับฝากผลงานกันด้วยนะครับ